คุณผู้ชมครับละครเรื่องใหม่ดาบเจ็ดสี เริ่มตอนแรกวันอาทิตย์ที่ 15 ตุลาคมนี้แล้วนะครับ วันนี้วิเคราะห์เจาะลึกละครกับดิน Pacharapapon จากภาพตัวละครใหม่ที่ค่ายสามเศียรเปิดเผยเพิ่มเติมออกมาล่าสุดนี้นะครับ ใครน่าจะแสดงเป็นตัวละครไหนบ้าง และใครคู่กับใครมาดูกันครับ เราเริ่มจากภาพนี้นะครับทำให้เราเห็นภาพน้องรัฐรัฐศิลป์เป็นครั้งแรกแบบชัดๆนะครับภาพล่าสุดเนี่ยซึ่งเขาอยู่ใกล้กับนางแม่มด นางปีศาจนางแมวดำนะครับซึ่งเป็นพี่เลี้ยงของพระธิดาอมราวดี ฉะนั้นคู่นี้เนี่ยเขาจะมีภารกิจร่วมกันนะครับ ภาพตัวอย่างที่เปิดเผยออกมาแม้ว่าจะไม่เห็นหน้า แต่ดินก็อ้างอิงจากดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง2เวอร์ชันที่ผ่านมาด้วยนะครับ น้องรัฐรัฐศิลป์น่าจะแสดงเป็นกาลาราชนะครับ ซึ่งเป็นผีดิบดูดเลือดเป็นค้างคาวผี ซึ่งเป็นเจ้าของถ้ำที่เก็บรวบรวมสมบัติและของวิเศษเอาไว้มากมาย ตัวกาลาราชเนี่ยยังหมายปองในตัวของพระธิดาอมราวดีด้วย และตัวนี้แหละกาลาราชนี่แหละเป็นคนที่ทำให้สิงห์กลายเป็นผีดิบดูดเลือดเหมือนกับเขานั่นเองครับ ส่วนน้องม่อนสุรศักดิ์นะครับจากภาพที่เปิดเผยออกมาโอตัวละครตัวนี้ใหญ่โตมากพื้นที่ใหญ่มาก ก็บ่งบอกได้นะครับว่าเขาเป็นตัวละครหนึ่งที่มีความสำคัญมาก อ้างอิงจากดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง2เวอร์ชันที่ผ่านมานะครับเขาน่าจะเป็นท้าวพันตา จริง ๆ ด้วยการแต่งกายมันก็บอกชัดเหมือนกันนะครับคือเครื่องประดับต่างๆเนี่ยก็เป็นรูปดวงตาตาเยอะมากครับท้าวพันตาครับ แต่ว่าถ้าเกิดเอ้ยเวอร์ชันนี้อยากจะเปลี่ยนชื่อนะครับ มีการแบบหูให้มันดูยิ่งใหญ่ขึ้นพันตาแล้วก็ต้องเป็นอะไรหมื่นตาแสนตาล้านตาแต่ว่าอ้างอิงก็คือท้าวพันตาก่อน ท้าวพันตาเนี่ยเป็นศัตรูเบอร์หนึ่งของพระโอรสเพชรฤทธิ์นะครับ ก็มีการฟาดฟันมีการสู้กัน คือเขาเนี่ยก็อยากได้ตัวของพระธิดาสุวรรณมาลัยเหมือนกัน แล้วก็อยากจะแย่งชิงดาบเจ็ดสีด้วย อยากจะเป็นใหญ่ยิ่งใหญ่ที่สุด เขาเป็นตัวร้ายแบบ number one ตัวหนึ่งเลยนะครับของดาบเจ็ดสีเป็นแบบบอสใหญ่ ก็ไม่แปลกใจนะครับที่จะมีภาพของน้องม่อนของตัวละครตัวนี้ใหญ่สุดในภาพนี้เลยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวรอดูดินว่าแบบเวอร์ชันนี้มีรังสีอำมหิตมีความร้ายมีความแบบจิตเล็ก ๆ เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมมาที่อีกตัวละครหนึ่งนะครับพระโอรสในชุดสีแดงนะครับแสดงโดยน้องโตโต้ภากรนะตัวละครตัวนี้อ้างอิงจาก2เวอร์ชันเหมือนกันครับอ้างอิงชื่อนะก็คือพระโอรสอัคนีครับจริงๆด้วยชุดเหมือนกันอะเหมือนท้าวพันตาที่พอมองดูแล้วแบบเอ้ยเรารู้เลยก็คือ มาในโทนสีแดงนะครับมีแบบลักษณะเป็นไฟนะครับเครื่องประดับก็ดูเป็นไฟแล้วก็มีสีแดงอีกเหมือนกันพระโอรสอัคนีเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นว่าที่ลูกเขยของท้าวพันตาจริงๆเขาเรียกเป็นลูกเขยก็ได้นะพ่อตากับลูกเขยเพราะว่าท้าวพันตาเนี่ยอยากจะให้มาคู่กับพระธิดาลีลาวดี ซึ่งเป็นลูกสาวของตัวเองนะครับคุณผู้ชมไม่ไว้ใจใครไว้ใจแต่อัคนีเหมือนกัน แต่ว่า2คนนี้ ไปไหนมาไหนด้วยกันจากภาพตัวอย่างที่เปิดเผยออกมาก็เห็นชัดเหมือนกันเป็นเหมือน buddy คือมีศัตรูคนเดียวกันก็คือเพชรฤทธิ์นะครับแต่ว่าในท้ายที่สุดจับตาดูคู่นี้ให้ดีนะครับบอกนิดนึงก็ได้ว่าตามโครงนะตามโครงเขาจะแตะคอกันครับคุณผู้ชม แต่ว่าเป็นเหตุอะไรรอติดตามนะครับและในภาพนี้นะครับจะเห็นว่าพระโอรสอัคนีเนี่ยเขาจะอยู่ใกล้กับพระธิดาวนาลีนะครับหรือว่าเอ๊ะสุดท้ายเขาจะได้คู่กันหรือเปล่า พระธิดาวนาลีก็แสดงโดยน้องจูเนียร์ภัทราพรนะครับคุณผู้ชมคือจริงๆแล้วพระธิดาวนาลีเนี่ยเขาเป็นคนรักเป็นคู่รักของพระโอรสไกรเดชซึ่งเป็นพี่ชายของพระโอรสเพชรฤทธิ์นะครับคุณผู้ชมแต่ว่าเหมือนมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ทั้งคู่ไม่ได้คู่กันและถ้าตามโครงเดิมนะครับเขาก็มาคู่กับพระโอรสอาคณีนี่แหละมันเกิดอะไรขึ้นในเวอร์ชันนี้มันจะพีคขนาดไหนรอติดตามครับส่วนน้องปอนโอภาภูมินะครับมองดูด้วยเครื่องแต่งกายมันก็ชัดมากนะครับแล้วก็เปิดเผยมาแล้วว่าเขาเนี่ยเป็นพญาครุฑชื่อว่าครุฑาเทพนะครับซึ่งเป็นเสด็จพ่อของพระธิดาสุวรรณมาลัยแห่งนครมนุษย์ครุฑานะครับคือครุฑาเทพเนี่ยเขามีมเหสีเป็นมนุษย์นะครับคุณผู้ชมก็มีลูกเป็นสุวรรณมาลัยก็กลายเป็นลูกครึ่งนะครับครึ่งมนุษย์แล้วก็ครึ่งครุฑนะครับคุณผู้ชม ครุฑาเทพเขาจะห่วงลูกสาวมากเนื่องจากว่าเขาก็มีปมในใจเหมือนกันเนื่องจากเขาผิดหวังกับมเหสีที่เป็นมนุษย์นะครับเขาก็เลยไม่อยากให้มนุษย์ผู้ชายเนี่ยมายุ่งกับสุวรรณมาลัยเอาสุวรรณมาลัยไปซ่อนไปไว้ในที่สูงพยายามไม่ให้ได้เจอมนุษย์กับมนุษย์ผู้ชายนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดนะครับก็ด้วยพรหมลิขิตก็ทำให้เขาคู่กันแล้วอะก็ทำให้พระโอรสเพชรฤทธิ์เนี่ยได้มาเจอกับพระธิดาสุวรรณมาลัยครับคุณผู้ชมมาต่อที่น้องแอลรมิตานะครับแสดงเป็นพระธิดาลีลาวดีลูกสาวของท้าวพันตาน่าสนใจมากคุณผู้ชมจับตาอย่ากระพริบนะครับเวอร์ชันนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วเขาจะได้คู่กับพระโอรสเพชรฤทธิ์ด้วยหรือเปล่านะครับคือที่ผ่านมาเป็นแบบนั้นนะครับพระโอรสเพชรฤทธิ์หรือว่าที่ผ่านมาชื่อเพชราเนี่ยเขาจะได้คู่กับ2พระชายาก็คือพระธิดาสุวรรณมาลัยและพระธิดาลีลาวดีนะครับแต่ด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไปนะครับการไม่ซื่อสัตย์กับภรรยากับคนรักการนอกใจการมีแบบภรรยาหลายคนเนี่ยเรื่องที่ไม่ถูกต้องไม่ดีเพราะว่าโอ้ผู้หญิงก็ต้องเจ็บช้ำน้ำใจนะครับคุณผู้ชมซึ่งเราก็เลยจะเห็นละครหลายเรื่องเหมือนกันนะครับที่มีการปรับบทนะครับให้พระเอกที่มีความเจ้าชู้มีภรรยาหลายคนเนี่ยกลายเป็นรักเดียวนะครับหรือถ้าจะไปมีความสัมพันธ์กับคนอื่นเนี่ยนะครับมันก็จะมีเหตุผลรองรับจะมีที่มาที่ไปที่ดูแล้วเข้าใจได้หรือมีผลของการกระทำที่มันเกิดขึ้นนะครับแม้ว่าดาบเจ็ดสีจะเป็นละครนะครับเป็นเรื่องที่แต่งขึ้น มีโครงมาแบบนั้นแล้วก็ไม่ได้มียุคสมัยที่ชัดเจนนะครับยุคนู้นตอนนู้นนานๆเนี่ยอาจจะเป็นแบบนี้นะครับเมื่อมานำเสนอในยุคนี้แล้วถ้ายังเป็นแบบเดิมก็เข้าใจได้นะครับดินเชื่อว่าเขาก็จะสอดแทรก ผลของการกระทำหรือที่มาที่ไปเอาไว้ได้อย่างชัดเจนดูได้จากละครหลายๆเรื่องที่ผ่านมาฉะนั้นรอติดตามไปด้วยกันนะครับแต่ว่าอย่างหนึ่งที่บอกว่าน่าสนใจก็คือจากภาพนี้ถ้าเรามองเฉพาะภาพนี้นะครับพระธิดาลีลาวดีไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกับพระโอรสเพชรฤทธิ์เลยเนี่ยอยู่ห่างมาโดดออกมาเลยคุณผู้ชมน่าสนใจคือภาพนี้อาจจะโอเคมองแบบที่เราคิดวิเคราะห์กันว่าอาจจะเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเขาอยู่ห่างกันหรืออาจจะไม่มีอะไรก็ได้นะฉะนั้นรอติดตามนะครับคุณผู้ชมส่วนท่านตาฤาษีนะครับมาถึง7คน7คำสอนและพิติกฉัตรมงคลนะครับก็โอ้โดดเด่นน่าจะเป็นท่านตาฤาษีคนแรกนะเป็นคนหลักเลยนะครับที่สอนพระโอรสเพชรฤทธิ์ส่วนอี6ท่านตาฤาษีก็สอนด้วยเช่นกันแหละน่าจะโอ้เป็นอะไรที่ว้าวเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมเปิดมาถึง7มันเข้ากับดาบเจ็ดสีมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมส่วนตัวละครสิงห์กับพระธิดาอมราวดีนะครับน้องโตโต้กับน้องอีเซ่เนี่ยเดี๋ยวโอกาสหน้าดินมาขยี้นะดำทมินแล้วก็ นางแม่มด นางปีศาจนะที่ดินเคยบอกเอาไว้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวคลิปหน้าขอแยกดีกว่านะครับคุณผู้ชมคือละครเรื่องดาบเจ็ดสีเนี่ยและเชื่อว่าก็ต่อท้ายไปน่าจะมีมณีเจ็ดแสงเนี่ยคุณผู้ชมคือเป็นตัวละครที่แบบโอมากันแบบครบอ่ะเป็นครบที่สุดแล้วมั้งคือมียักษ์มีพญานาคพญาครุฑมีพูดผีปีศาจผีดิบดูดเลือดอู้ มนุษย์มีใครกับคือมันเยอะอะมันครบมากๆคุณผู้ชมฉะนั้นไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่อยากพลาดการวิเคราะห์เจาะลึกและชวนดูละครดาบเจ็ดสีไปด้วยกันก็กดติดตามกับดินไว้นะครับทาง YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon และถ้าเล่น Instagram นะครับเราจะใกล้ชิดกันมากขึ้นจริงๆไม่ค่อยเล่นนะแต่ว่าช่วงหลังก็มาเล่นมาอัพสตอรี่นะครับก็มาติดตามกันได้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่เล่นนะก็แท็กเถิกอะไรกันมาได้นะครับมาติดตามทักทายพูดคุยกันนะครับขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะครับและเรารอดูด้วยกันนะครับตื่นมาดูสดทุกเช้าเสาร์อาทิตย์เวลา 8 โมงถึง 9 โมงทางหน้าจอช่อง 7 HD ดูทีวีกด 35 กับละครใหม่เรื่องดาบเจ็ดสีนะครับคุณผู้ชมเริ่มตอนแรกวันอาทิตย์ที่ 15 ตุลาคมนี้นะครับโกมินในช่วงโค้งสุดท้ายก็อย่าพลาดนะครับมันแน่นอนครับมาดูจุดจบของธรรมะที่จะเอาชนะอธรรมได้อย่างไรนะครับคุณผู้ชมวันนี้ขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะครับเราพบกันคราวหน้าสวัสดีครับ